อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูฝันนะคะก็จะมาสอนนะคะในหัวข้อการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะ ในหนังสือของนักเรียนนะลูกอยู่เล่มหลักภาษาไทยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเราเปิดประกอบไปได้เลยนะคะ หัวข้อที่เราจะได้เรียนกันนะ หัวข้อที่หนึ่งกลอนสุภาพนะคะ จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการแต่งกลอนสุภาพ หัวข้อที่สองลักษณะบังคับของกลอนสุภาพนะคะ คณะสัมผัสเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ หัวข้อที่สามประเภทของกลอนสุภาพ มีทั้งกลอนที่ใช้ขับร้อง กลอนที่ใช้อ่าน และหัวข้อที่สี่นะคะ การแต่งกลอนสุภาพ เดี๋ยวเราจะได้มาแต่งกลอนสุภาพร่วมกันในห้องนะคะ แล้วก็จะมีการมอบหมายงานให้นักเรียนด้วยนะ ในหัวข้อแรกเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกลอนสุภาพนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะ เราต้องรู้จักคำคล้องจองก่อนนะคะ คำคล้องจองเนี่ยมันคือคำที่มันมีเสียงวรรณยุกต์นะคะ และก็มีเสียงตัวสะกดนะคะ เหมือนกันนะ อย่างเช่นคำว่า นักเรียนนะคะ นักเรียนลองคิดในใจซิว่าคำว่าเรียนเนี่ยจะไปสัมผัสกับคำอะไรได้บ้างนะ คำว่าเรียนอาจจะสัมผัสกับคำว่าเขียน คำว่าเพียรก็ได้นะคะ แม้ว่ารูปตัวสะกดมันจะไม่เหมือนกัน แต่เสียงตัวสะกดมันคือเสียงเดียวกัน คือเสียงนอหนูแม่กลนะคะอ่ะแบบเนี้ยนะคะ เขาจะเรียกว่าคำคล้องจองเนาะ นักเรียนเนี่ยคำว่าเรียนอาจจะไปคล้องจองกับคำว่าเขียนนะคะ คำว่าเพียรก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ เขาถึงจะเรียกว่าคำคล้องจองอ่าเราลองมาต่อคำคล้องจองกันดีกว่านะคะ นักเรียน เขียน อ่าน จานข้าว ห้าวหาญ เห็นไหม สังเกตไหมนักเรียนนะคะ คำว่าเรียนสัมผัสกับคำว่าเขียน คำว่าอ่านสัมผัสกับคำว่าจาน และคำว่าข้าวสัมผัสกับคำว่าห้าว ลักษณะของคำคล้องจองนักเรียนสังเกตนะคะ มีเสียงสระเหมือนกัน แล้วก็มีเสียงตัวสะกดเหมือนกันด้วยนะคะ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าคำคล้องจอง เราไม่เอาแค่เสียงสระนะ อย่างเช่นคำว่าเรียน อ่ะนักเรียนบอกว่าสัมผัสกับคำว่าเสียได้ไหมครูนะคะ เรียนกับเสียเนี่ยมีเสียงสระเสียงเดียวกันก็จริงคือเสียงสระเอีย แต่ มันมีเสียงตัวสะกดไม่เหมือนกัน คำว่าเรียนมันมีนอนหนูสะกดอะแต่คำว่าเสียมันไม่มี ให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเราจะยึดตัวไหนนะคะ ให้ยึดตัวไหนอย่างเช่น ถ้าเราจะเอาว่าเอาคำว่าเสียเป็นตัวตั้งเนี่ยคำว่าเรียนเนี่ยจะสัมผัสกับคำว่าเสียไม่ได้ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเรียอ่ะเพียเมียแบบนี้ได้นะคะนะคะ ลักษณะอย่างนี้จะเป็นลักษณะของคำคล้องจองนะ นักเรียนควรที่จะรู้จักคำคล้องจองไว้เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานนะลูกในการที่จะเอาไปแต่งคำประพันธ์นะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูลักษณะของกลสุภาพนะคะ มีตัวบทหนึ่งนะคะที่เขาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของกลสุภาพไว้นะกลสุภาพพึงจำมีกำหนด กลหนึ่งบทสี่วรรคกรองอักษร วรรคละแปดพยางค์นับศัพท์สุนทร อาจยิ่งหย่อนเจ็ดหรือเก้าเข้าหลักการ ห้าแห่งคำคล้องจองต้องสัมผัส สลับจัดรับรองส่งประสงค์สมาน เสียงสูงต่ำต้องเรียงเยี่ยงโบราณ เป็นกรการคบครันฉันนี้เอ่ยนะคะ จากตัวบทนี้นะคะเป็นแม่แบบในการแต่งกลสุภาพได้ดีเลยนะคะ แล้วเนื้อหาของมันเนี่ยก็มีการบ่งบอกถึงลักษณะฉันทลักษณ์ของกลสุภาพด้วยนะคะะเราดูในแง่ของความหมายก่อน กลสุภาพพึงจำมีกำหนดนะกลหนึ่งบทเนี่ยหนึ่งบทเนี่ยมีสี่วรรคนะคะหนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะกลสุภาพหนึ่งบทมีสี่วรรควรรคหนึ่งมีแปดพยางค์นะคะหรือแปดคำก็ได้นะคะนับเป็นแปดพยางค์หรือแปดคำก็ได้อาจยิ่งหย่อนเป็นเจ็ดหรือเก้านะคะคือว่าวรรคหนึ่งเนี่ยกำหนดไว้แปดคำนักเรียนอาจจะแต่งแค่เจ็ดคำก็ได้เก้าคำก็ได้นะคะบวกลบไม่เกินหนึ่งเนาะแล้วก็เขาบอกว่าคำคล้องจองต้องสัมผัสอ่ะเมื่อกี้เลยที่เราพูดถึงคำคล้องจองไปมันต้องมีความสัมผัสกันนะคะแล้วก็สลับ จัดรับรองส่งอันนี้ก็จะเป็นชื่อวรรคนะคะวรรคสดับหรือวรรคสลับก็ได้นะเป็นชื่อวรรควรรครับวรรครองวรรคส่งนะคะเป็นชื่อวรรคที่อยู่ในกลสุภาพนะคะเดี๋ยวเราจะได้อธิบายกันต่อไปเสียงสูงต่ำต้องเรียงเยี่ยงโบราณอันนี้เสียงสูงต่ำเนี่ยจะเป็นเสียงที่กำหนดนะคะอยู่ในท้ายคำของแต่ละวรรคนะคะท้ายอ่าท้ายวรรคของแต่ละคำสิไม่ใช่ท้ายคำของแต่ละวรรคเนาะจะกำหนดเสียงวรรณยุกต์ไว้นะคะเป็นกรการคบครันฉันนี้เอ่ยเห็นไหมจากแค่กรสุภาพสองบทเนี่ยสามารถอธิบายฉันทลักษณ์ของกลสุภาพได้ทั้งหมดเลยทีนี้เราดูในแง่ของความหมายไปแล้วเรามาดูในส่วนของ ตัวลักษณะการอ่านแล้วก็คำที่มันอยู่ในแต่ละวรรคนะคะกลสุภาพพึงจำมีกำหนดวรรคนี้เนี่ยนะคะมีแปดคำเนาะวรรคนี้มีแปดคำนะคะเวลาแบ่งการอ่านเราอ่านเป็นกลสุภาพนะคะแบ่งเป็นสามพึงจำแบ่งเป็นสองมีกำหนดนะคะแบ่งเป็นสามนะคะจะแบ่งแปดคำเนี่ยจะแบ่งเป็นสาม สอง สามนะคะแบบนี้แต่ถ้าวรรคไหนเนี่ยมันมีเก้าคำละครูแบ่งยังไงนะคะเก้าคำก็จะแบ่งแบบนี้นะคะอาจอ่ายกตัวอย่างตัวบทนี้นะคะอาจยิ่งหย่อนเจ็ดหรือเก้าเข้าหลักการเราก็จะแบ่งเป็นสาม สามแล้วก็สามนะคะแบบนี้ นะถ้ามีเก้าคำเนาะหรือถ้าเรา นับพยางค์ออกมามันมี แปดพยางค์นะคะสลับวรรคนี้เนี่ยสลับจัดสลับจัดรับรองส่งประสงค์สมานเนี่ยถ้าเรานับเป็นพยางค์เนี่ยตรงเนี้ยจะมีสิบพยางค์เลยนะคะจะมีสิบพยางค์เลยแล้วเวลาอ่านอ่านยังไงครับครูนะคะเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านแบ่งเป็นอ่าแบ่งเป็นสามเหมือนกันนะคะเริ่มต้นเนี่ยจะแบ่งสามเสมอนะสลับจัดอ่ะแบ่งสลับจัดรับรองส่งประสงค์สมานคำว่าประสงค์สมานเนี่ยถ้าเรานับเป็นพยางค์เนี่ยมันจะได้สี่พยางค์ถูกไหมแต่ถ้าเรานับเป็นคำเนี่ยประสงค์เนี่ยถือว่าอ่าเป็นหนึ่งคำได้สมานเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคำได้นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายเรื่องพยางค์กับคำอีกทีหนึ่งเนาะนะคะมันก็จะแบ่งการอ่านแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีสี่พยางค์เนาะแต่เราสามารถรวบรวบได้เลยนะคะเป็นสลับจัดรับรองส่งประสงค์สมานนะคะสามารถอ่านแบบรวบได้เลยนะประมาณนี้นะในเรื่องของการแบ่งวรรคในการอ่านกลอนสุภาพนะคะทีนี้มาดูเรื่องของคำสัมผัสบ้างนะคะคำสัมผัสของกลอนสุภาพนะคะนักเรียนดูวรรคแรกนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะจะไปสัมผัสนะคะกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะจริงๆแล้วไม่ได้กำหนดตายตัวนะนะนักเรียนว่าจะต้องสามถ้าเนื้อความมันไม่ได้เราสามารถไปเป็นสี่อ่าเป็นห้าก็ได้นะคำที่สี่คำที่ห้าของวรรคที่สองก็ได้นะคะและคำสุดท้ายของวรรคที่สองเนี่ยก็ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ที่สามนะคะนะคะแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สามก็มาสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่ด้วยนะคะแบบนี้นะคะนักเรียนเขาจะเรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรคนะคะคือสัมผัสระหว่างวรรคข้ามวรรคนั่นเองแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะคะก็จะมีการโยงสัมผัสไปหากันนะและสุดท้ายนะคะที่เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะคือตรงนี้นะคะ คำว่าการวะคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ไปสัมผัสนะคะกับคำสุดท้ายนะคะของวรรคที่สองในบทถัดไปนะคำว่าการก็จะสัมผัสกับคำว่าหมานนะ เวลาเขาแบ่งบทนะคะเวลาเขาแบ่งบท บทนี้เรียกว่าบทที่หนึ่งนะคะบทนี้เรียกว่าบทที่สองนะคะบทที่หนึ่งเนี่ยจะมีแค่สี่วรรคนะคะบทที่หนึ่งจะมีแค่สี่วรรคนักเรียนสามารถแต่งจบความแค่นี้ได้เลยหนึ่งบทแต่ถ้าเนื้อความเรายังไม่พอเราก็ไปต่อบทสองนะคะแต่จะต่อบทสองแค่หนึ่งวรรคหรือสองวรรคไม่ได้ถ้าต่ออีกวรรคอ่าถ้าต่ออีกบทหนึ่งเมื่อไหร่เราต้องทำให้มันจบบทเพราะหนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะคะหนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะ นะคะแบบนี้เนาะทีนี้นะคะ แต่ละวรรคเนี่ยนะแต่ละวรรคเนี่ยเขาก็จะมีชื่อวรรคของเขานะคะเขาก็จะมีชื่อวรรคของเขาอย่างวรรคแรกนะที่ครูพูดว่าวรรคแรกวรรคสองวรรคสามวรรคสี่เนี่ยวรรคแรกเขาจะเรียกว่าวรรคสดับ นะคะชื่อวรรคของเขานะคะสดับ หรือส, สลับก็ได้นะคะเรียกเรียกได้สองแบบสดับหรือสลับนะวรรคที่สองจะเรียกว่าวรรครับนะคะวรรคที่สองจะเรียกว่าวรรครับ วรรคที่สามจะเรียกว่าวรรครองนะและวรรคที่สี่จะเรียกว่าวรรคส่ง อ่าเพราะว่ามันทำไมมันส่งไปหาอีกบทหนึ่งนั่นเองเลยเรียกว่าวรรคส่งนะคะอันนี้เป็นชื่อวรรคเนาะนะคะลักษณะการสัมผัสแล้วก็การสัมผัสระหว่างบทก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องของสัมผัสสระกับสัมผัสอักษรบ้างนะดูอันแรกเลยสัมผัสสระสัมผัสสระเนี่ยมันคือคำที่มีเสียงสระนะคะแล้วก็เสียงพยัญชนะท้ายหรือเสียงตัวสะกดเสียงเดียวกันก็คือไอ้คำคล้องจองที่อธิบายไปตอนต้นนั่นแหละนะคะเขาเรียกว่าสัมผัสสระเนาะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะอาหนึ่งบรรดาข้าไทยที่ใจซื่อจงนับถือถ่อมศักดิ์สมัครสมานนะคะ สัมผัสสระเนี่ยคือสระอือนะคะคำคำว่าซื่อใช่ไหมซื่อกับถือนะตรงเนี้ยมันไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเสียง เสียงสระเดียวกันแต่ถ้าเมื่อไหร่คำนี้มันมีเสียงพยัญชนะท้ายเมื่อไหร่ คำที่มาสัมผัสเนี่ยต้องมีเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนกันเหมือนกับตัวอย่างที่สองนะคะถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตอ่ะคำว่าสักกับคำว่ารักเนี่ยเป็นคำที่สัมผัสสระกันเป็นคำคล้องจองกันนะคะเพราะว่ามีเสียงสระเหมือนกันและมีเสียงพยัญชนะท้ายเสียงเดียวกันนะคะคือเสียงกอไก่นั่นเองเป็นแม่กกเหมือนกันเนาะแบบนี้นะคะจะเรียกว่าสัมผัสสระสัมผัสสระเนี่ยจะเป็นข้อกำหนดในการแต่งบทร้อยกรองเนาะอย่างที่เราเห็นว่าสัมผัสสระเนี่ยจะเป็นการสัมผัสระหว่างบทสัมผัสระหว่างวรรคใช่ไหมคะแต่สัมผัสที่ไม่ได้เน้นนะคะสัมผัสสระเนี่ยเน้นเป็นฉันทลักษณ์เป็นข้อกำหนดที่ต้องมีในการแต่งแต่ที่ไม่ได้เน้นเนี่ยคือการสัมผัสอักษรเพราะสัมผัสอักษรเนี่ยจะมีก็ต่อเมื่อเราเล่นเสียงนะคะหรือว่าเล่นคำเป็นความสามารถของคนแต่งนะคะที่สามารถเอาคำที่มันมีอักษรหรือพยัญชนะเหมือนกันเอามาวางอยู่ใกล้กันได้นะอย่างเช่น อ่าตัวอย่างนะคะเห็นน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกอกนะ สัมผัสอักษรคือการใช้ตัวอักษรตัวเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันนะคะคำว่าเกลียวกอกคือการสัมผัสอักษรตัวกลอนะคะเป็นคำควบกล้ำหรืออีกตัวอย่างหนึ่งกับกระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียนอันนี้ตรงตัวเลยใช่ไหมเห็นได้ชัดเจนจากการที่ครูอ่านออกเสียงมานะคะชอชิงใช่ไหมลูกคือการสัมผัสอักษรตัวชอชิงนั่นเองเสียงชอนะคะเสียงเชอเนาะเป็นการเล่นสัมผัสอักษรอันเนี้ยไม่ได้บังคับนะคะถ้ากวีคนไหนมีความสามารถในการแต่งเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นเสียงพยัญชนะหรือเสียงอักษรเนาะไม่ได้เป็นสิ่งที่บังคับแต่พอถ้ามีเนี่ยมันทำให้งานเขียนมันน่าอ่านแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้นเป็นจุดเด่นว่าเฮ้ยทำไมอ่านแล้วมันมีความสัมผัสพยัญชนะนะอ่านแล้วมันรู้สึกมีความไพเราะขึ้นมานะคะแบบนี้เนาะเรื่องการสัมผัสสระสัมผัสอักษรนะคะเป็นความรู้เบื้องต้นในการแต่งกลอนสุภาพเนาะ อ่ะต่อมาพูดถึงพยางค์กับคำบ้างนะคะพยางค์กับคำในบทร้อยกรองเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นสิ่งเดียวกันนะคะเป็นสิ่งเดียวกันนะอย่างเช่นอ่าเรามักจะรู้เนาะว่าการกำหนดฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองเนี่ยก็จะมีการกำหนดว่าวรรคหนึ่งจะต้องมีกี่คำเหมือนกับที่นักเรียนเรียนตอนม หนึ่งใช่ไหมคะกับยานีสิบเอ็ดวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำนะคะที่นักเรียนเรียนเนาะแต่ในระดับม สองเนี่ยเราเรียนกลอนสุภาพกลอนสุภาพเขาก็มีการกำหนดจำนวนคำในแต่ละวรรคเหมือนกันก็คือจำนวนคำเนี่ยก็จะได้ทั้งเจ็ดคำแปดคำหรือว่าเก้าคำนะคะทีนี้ไอ้คำว่าคำของ บทร้อยกรองเนี่ยมันคืออะไรนะคะไอ้คำว่าคำเนี่ยเราต้องดูในแง่ของความหมายนะคะในกรณีที่บางคำมันอาจจะมีหลายพยางค์นะคะบางคำมันอาจจะมีหลายพยางค์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสองพยางค์ขึ้นไปเนาะสองพยางค์สามพยางค์จะไม่เกินนี้นะคะคำที่เขาเอามาใช้ในการแต่งบทร้อยกรองนะถ้ามันมีหลายพยางค์เนี่ยเราจะนับเป็นหนึ่งคำก็ได้จะนับเป็นหนึ่งคำก็ได้นะอย่างเช่นคำว่าสนุกนะคะถ้านักเรียนนับว่ามันมีกี่พยางค์เราก็ตอบได้เลยว่ามันมีสองพยางค์ถูกไหมคะแต่ถ้านักเรียนเอามาใส่ในบทร้อยกรองนักเรียนอาจจะบอกว่ามันมีหนึ่งคำก็ได้เพราะว่ามันมีหนึ่งความหมายเนาะแบบนี้ก็ได้นะคะสามารถนับได้สองแบบแต่ข้อควรระวังในการนับคำนะคะถ้าคำที่มันมีสองพยางค์ขึ้นไปเนี่ยมันออกเสียงหนักมันออกเสียงหนักจะนับเป็นหนึ่งคำไม่ได้นะอย่างเช่นคำว่าออนไลน์อย่างเงี้ยออนไลน์มันถ้าในภาษาศาสตร์หรือว่าในหลักภาษามันถือว่าเป็นหนึ่งคำถูกไหมนักเรียนเพราะว่ามันไม่สามารถแยกคำออกมาได้แล้วมันไม่มีความหมายแต่ทีนี้พอมันมาอยู่ในบทร้อยกรองมันเป็นพยางค์หนักทั้งคู่ทั้งคำว่าออนทั้งคำว่าไลน์ออกเสียงลงหนักแล้วก็เน้นทั้งคู่เลยแบบนี้จะนับเป็นหนึ่งคำไม่ได้จะต้องนับเป็นสองคำนะคะจะต้องนับเป็นสองคำเนาะแต่ถ้าอย่างคำว่าสนุกอย่างเงี้ยคำว่าสะเนี่ยมันเป็นพยางค์เบานะคะไม่มีใคร อ่านออกเสียงเน้นเสียงว่าสนุกใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่าสนุกสนุก ฉะนั้นมันสามารถรวบเป็นหนึ่งคำได้นะคะ นับเป็นหนึ่งคำได้ แม้ว่ามันจะมีสองพยางค์เนาะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของพยางค์และคำในบทร้อยกรองให้เราให้เราทราบไว้นะ เพราะว่าเวลาเรานับคำเนี่ย นับพยางค์ที่มันอยู่ในบทร้อยกรองนะคะ โดยเฉพาะกลอนสุภาพเนาะที่เขากำหนดไว้แปดคำ บางทีมันเจ็ดได้นะคะ บางทีมันแปด หรือบางทีมันเก้าเนาะ ให้ดู อ่าวิธีการนับคำนับพยางค์แบบนี้นะคะ อ่ะตัวอย่างนะ ตัวอย่างคำกับพยางค์ที่อยู่ในบทร้อยกรอง อย่างเช่นอ่าตัวบทที่ครูยกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะกลอนสุภาพพึงจำมีกำหนดกลอนหนึ่งบทสี่วรรคกรองอักษรวรรคละแปดพยางค์ พยางค์นับศัพท์สุนทรอาจยิ่งหย่อนเจ็ดหรือเก้าเข้าหลักการ อ่ะไอ้วรรคแรกเนี่ยมีแปดคำไม่มีปัญหาถูกไหมวรรคที่สองมีแปดคำวรรคที่สามก็มีแปดคำนะถ้าครูนับเป็นคำมันจะมีแปดคำแต่ถ้านับเป็นพยางค์อ่าวรรคตรงเนี้ยจะมีเก้าพยางค์ถูกไหมคะจะมีเก้าพยางค์ วรรคละแปดพยางค์นับศัพท์สุนทรมีเก้าพยางค์นะคะแต่ครูนับคำว่าพยางค์เป็นหนึ่งคำเท่ากับว่า อ่าวรรคเนี้ยมีแปดคำนะอาจยิ่งหย่อนเจ็ดหรือเก้าเข้าหลักการอันนี้ก็มีเก้าคำเลยนะคือว่านับอันนี้เป็นพยางค์หนักทั้งหมดเลยนะคะก็นับเป็นเก้าคำแต่ มันมีเจ็ดถึงเก้าคำอะเนาะมันสามารถแต่งได้นะคะอันนี้ก็ไม่ผิดหลักเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าอ่าถ้ามันเป็นพยางค์เบาแบบนี้อย่างคำว่าสนุกคำว่าพยางค์อย่างเงี้ยนะคะสามารถรวบเป็นหนึ่งคำได้แล้วเวลาอ่านเราไม่อ่านแยกเราจะอ่านรวบเนาะเพราะมันถือว่าเป็นคำคำเดียวกันเนาะ